ครับ สร้างสรรค์ออกรับใช้สุดาทีรุ่งฟ้าบารมีรับบทบาทเป็นพระราชบุตรบางโพ ยิ่งรักอารีพร รับบทบาทเป็นเจ้าบาเพียว ศิษย์สำนักของราชครูบางสินภู เพื่อนรักเพื่อนร้ายซุปเปอร์ลิเกคอนเสิร์ต Birthday Show ภูมิใจเสนอ ชมให้จบข้อข้อใจความของท้องเรื่องครับ
องค์ คติยะ ผู้ พยายามนักกลางสนามสำนัก ในดวงมโน มังโปรตระหนัก มีสมัคร คู่ หมู่ สำนักแห่งนี้ เหมือนพี่น้อง เฝ้าช่ำชองวิชา ความรู้ไว้ใน ภายหน้า มาศึกษา นักสู้ วิชาวิชัย ครูนั้นให้ วิชา ไม่ลืมคุณค่า ของครู
บทบาทการแสดงจากสองพระเอกเคเทนราชบุรี รุ่งฟ้าบารมีและยิ่งรักอารีพร
ข้าพเจ้าขอทำความเคารพ ท่านราชบุตรบางโปด้วย
เจ้าบาเพียว ข้าเคยได้บอกเจ้าแล้วว่าณยังสำนักดาบแห่งนี้ไม่มีเจ้าไม่มีนายมีแค่เพียงสหายรัก
กระหม่อมก็ลืมตัวไปบ้างเออว่าแต่เพื่อน เราน่ะอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลานาน
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจมอบให้ กับสองพระเอกด้านหน้าเวทีครับพระเอกน้องเบียร์ยิ่งรัก
ดีกว่าไปซ้อมดาบเช่นเคยนะ
และวันนี้อย่าให้ข้าเห็นว่าเจ้าละสายตาจากคมดาบและเจ้าบาเบีย
นะ แหมรู้ใจตลอดเลย
เร่ไปพร้อมกันที่หน้าสำนักดาบลานซ้อมของราชครูบางสิงห์ครับ
ขาดเตีย ผู้งามสง่า จะนำพาพร้อมพลัง
อยากไปแล้วอะ อยากไปเจอหน้าคน
พวกเรามารวมรวมพลังตามแนวทางผู้มังสินทู รีบตามเข้ามานะ
มาการแสดงครับ เพราะมีความในใจ ที่ใครๆก็ไม่รู้ รักกันที่มา นั่นอยู่ อยากเคียงคู่บอกรักเธอ รีบไปดีกว่า
พระเอกที่สร้างสรรค์